สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถอีกตัวหนึ่งกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อของ Mitsubishi Mirage นะครับเป็นล้อที่ติดกับรถมาประมาณ 2017 นะครับล้อตัวนี้ นะครับใส่ได้กับรถ Mitsubishi 4 รูได้ทุกคัน นะครับ Mirage Attrage ใส่ได้หมดนะครับ ลายนะครับตัวนี้จะเป็นล้อหน้าเงานะครับเวลาคุณลูกค้าไปใส่ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นพวกเงาพวกนี้ มันจะเป็นคราบน้ำได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับดูหลังล้อนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตามิตซูบิชิอยู่ นะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นขอบ 15 กว้าง 5 นะครับออฟเซ็ต46 นะครับ ล้อตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดหาอยู่ทักมาได้นะ สินค้ามีบริการของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ มันตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ